สวัสดีครับ ถ่ายคลิปหน่อย <laughs> M7040 ไถง่ายปะครับ รอบสองเนาะ รอบสอง แกมาจักปีแล้วนี่ ไถออกมาจักปีแล้ว 3-4 ปีเนาะ ปีนี้ปีที่ 4 กี่ชั่วโมงแล้วครับป๋า 2,400 ชั่วโมง โอ้ ถือว่าสมบูรณ์สมบันอยู่ด้วยนี่ M7040 ครับ คูโบต้า เอาไถไถ สวัสดีครับ บ่าวบอมคนมักรถนะครับ พามาดูแทรกเตอร์คูโบต้าครับ เจอรุ่นใหญ่ M7040 ครับ ไถนารอบสอง ไถพรวนดินครับ ด้วยผานพรวน โอ้ เมื่อเช้าป่ะ ผานพรวน โอ้ คันนี้นี่เคยถ่ายหรือเปล่าเนาะนี่เนาะ น่าจะใช่หรือเปล่าครับ ปีที่แล้วเจอตอนปั่น ใช่ไหม เดี๋ยวถามแกดูครับ ปีที่แล้วมาถ่ายอยู่นะตอนปั่น เนี่ยคันเนี้ย ผาน 6 ครับ ใบ 26 นิ้ว เต้าไม่ใหญ่นะ ประมาณ 5 นิ้วนะ เต้าผาน โอ้ ฝุ่นเยอะจัด โชคดีครับ ใส่หน้ากากลงมาอยู่ ป๋า ปีที่แล้วเราเคยเจอกันไหมเนี่ย ตอนปั่นน่ะ
ใช่
ที่ติดคันนาน่ะ โอ้ จำได้แล้ว โอ้ หาอยู่ ขับผ่านมาแถวนี้ก็มองหา เอาเหรอ เอา เมื่อเช้า 18 ไร่บ่ โอ้ บ่ เอา โอ้ อันนี้เคยถ่ายนะ ปีที่แล้ว <laughs> M70 นะ โอ้ มาหากินต่างหมู่บ้านเลยเด้นี่ ป๋านี่ คนภาคกลางครับ แกมันมีครอบครัวอยู่ที่เซกาเนาะ ป๋าใหญ่ <laughs> อ่ะ ปีที่แล้วดูงานปั่น ปีนี้มาดูงานไถกันบ้างครับ กับ M7040 นี่ผานใหญ่ๆเลย เจอดินถ้ำครับนี่ ผาน6ใบ26 นิ้ว ดินหน้าถ้ำนะครับ ดินจะออกดำๆหน่อย 2,400 ประมาณ 2,400 ชั่วโมง ร้อน 10 นาที <laughs> โอ้ เสริมไฟสองหลอด ด้านหน้า โอ้ ดูครับ งานไถ M7040 ปีที่แล้วเจองานปั่น ปีนี้มาเจองานไถ โอ้ ถือว่าโชคดีมากครับ เจอครั้งที่สองแล้วนี่ คันนี้นี่ ใกล้เสร็จแล้วครับ เหลือประมาณสองแปลง มาดูกันเลยครับ แปลงนี้จะเสร็จละ วิ่งกลับไปแล้วก็ไปไถอีกสองสามรอบก็ขึ้นแปลงถัดไป ชุดผานน่าจะคล้ายกันกับ 57 นะ ตัวนี้ น่าจะเป็นรุ่นเดียวกันหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะ น่าจะรุ่นเดียวกันครับ ทรวดทรงนี่เหมือนกันเลย กับของ MU 57 แดดร้อนครับ เดี๋ยวถ่ายให้ชมประมาณสัก 10 นาทีเนาะ ผมไม่ได้เอาหมวกลงมาครับ รถก็จอดอยู่ใกล้ๆแหละ เดี๋ยวถ่ายให้เสร็จเลย เพื่อท่านผู้ชมครับ แดดร้อนไม่เป็นไร ขอแค่ให้ FC ให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นพอนะครับ ช่วงนี้ก็คลิปรถไถมารัวๆ ครับ ช่วงฤดูงานไถ ลงนา ปรับแต่งนะครับ ปรับแต่งก็ไม่ค่อยมีครับ ช่วงนี้จะเป็นงานไถซะมากกว่านะ มีเสริมคันนาเล็กๆ น้อยๆ ครับช่วงนี้ หลักๆ ก็จะเป็นงานไถ ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ ของบ่าวบอมคนมักรถนะครับ ฝากด้วยนะครับเด้อ บ่าวบอมคนมักรถครับ ช่วยดันหน่อย โอ้ ขายดีนะ คันใหญ่ครับ M70 สเปคจัดเต็ม รุ่นใหญ่ไฟกระพริบ อีกรอบหนึ่งครับน่าจะเสร็จ รอบหนึ่งหรือสองรอบ DH266JW ชุดผานครับ ผานหลัง อ่ะ น่าจะรอบสุดท้ายครับ สำหรับแปลงนี้เสร็จแล้ว เรียบร้อย เหยียบหน่อยป๋า เหยียบหน่อย ดูครับ ดูงานไถแบบเนียบๆ เลย โอ้ ดินแตกดีครับ เป็นผงดี เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับ 8 นาที 9 นาที โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ลากันไปก่อนนะครับ แดดร้อน <laughs> เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ